คุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตร ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้รายการครูโจ้นเล่าเรื่องก็จะได้นำเสนอเรื่องราวของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต กับพญานาคที่ถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ตำนานของพญานาคที่จะกล่าวถึงก็นับเป็นความเชื่อของผู้คนทั้งหลาย ความเชื่อของพญานาคนั้นก็เชื่อว่าเป็นงูใหญ่ที่มีหงอน มีพิษอันร้ายแรง นับว่าเป็นเทพที่มีฤทธิ์มีเดช จะดลบันดาลให้ตนเองอยู่ในรูปร่างอะไรก็ได้ พญานาคมีหลายพงเผ่าพันธุ์ เช่นตระกูลวิรูปักษ์จะมีกายสีทองคำ ตระกูลเอราปัตก็จะมีกายสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะ หากมีกายสีรุ้ง ตระกูลกันหาโคตมะจะมีกายสีดำ อันพระอริยสงฆ์นั้น เมื่อยามที่ออกเดินธุดงค์ในกลางป่า กลางเขากลางถ้ำลำเนาไพร ล้วนแต่เคยเผชิญกับพญานาค องค์ท่านพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเคยเผชิญกับพญานาคในสถานที่ต่างๆ ท่านบอกว่าพญานาคนั้นเป็นเทพ ชอบฟังธรรมเทศนา ยามค่ำคืนท่านเคยเทศนาให้กับเหล่าพญานาคเหล่านี้ได้ฟัง พวกพญานาคนั้นก็จะมาฟังธรรมในรูปของมนุษย์ อาจจะเป็นชายหรือเป็นหญิง เมื่อฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็มีความสงสัย พวกเขาก็จะสอบถามจนกระทั่งเข้าใจ เพราะพญานาคนั้นฝักใฝ่ในธรรมะ เพื่อที่จะสะสมบุญ พวกเขาเหล่านั้นอยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะถือว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์นั้น ก็จะง่ายได้ต่อการที่จะสะสมบุญบารมีเป็นอย่างมาก พระอริยสงฆ์อย่างองค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น นับว่าประเสริฐยิ่ง ไม่ควรที่จะเพิกเฉยต่อการกระทำความดีให้มากๆ ควรที่จะสะสมบุญให้กับตัวเอง ด้วยการสร้างบุญบารมี คือสิ่งที่บ่งชี้ให้มนุษย์ได้พบกับภพภูมิที่ดีกว่า เพราะว่าธรรมะเป็นแนวทางให้พ้นจากความทุกข์ บารมีแห่งบุญก็จะทำให้มนุษย์ที่ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสตัณหา ได้จุติในภพภูมิที่ดี คือเกิดในตระกูลที่ดี ฐานะอันร่ำรวยมั่นคง และเป็นคนดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่างกายหน้าตาก็สะสวย หล่อเหลา มีน้ำเสียงอันไพเราะ ไม่เกิดมารับกรรม เป็นคนพิกลพิการ ไม่เกิดมาเป็นคนอมทุกข์อมโศก อมโรคภัยต่างๆ ที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อที่จะชดใช้กรรม ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านจาริกธุดงค์ที่ถ้ำเชียงดาว ท่านก็ได้ปรากฏใกล้ๆกับปากถ้ำ ตรงปากถ้ำก็มีหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง มีลานกว้าง ท่านก็จึงได้อาศัยลานหินนั้น ในการปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนากรรมฐาน ท่านว่าที่ถ้ำนั้น ได้มีพญานาคตนหนึ่ง รักษาถ้ำอยู่มาเป็นเวลาช้านาน เป็นพญานาคมิจฉาทิฏฐิ หวงที่อยู่ ครั้นเห็นท่านหลวงปู่มั่นปรากฏ บำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่ที่นั่น พญานาคตนนี้ก็แสดงนิสัยก้าวร้าว ด้วยการแสดงความไม่พอใจ โดยกล่าววาจาติเตียน เช่นเวลาในยามค่ำคืน ที่ท่านพระอาจารย์มั่นใส่รองเท้าแล้วก็เดินจงกรม มีเสียงดังบ้าง พระยานาคก็จะกล่าวติเตียนเอาว่า สมณะอะไร เดินจงกรมเสียงดังราวกับวิ่ง ดังเหมือนกับเสียงของม้าแข่ง ช่างไม่รู้จักสำรวมเสียบ้างเลย เสียงรองเท้ากระทบหินสะเทือนกันไปทั้งภูเขา ไม่คิดว่าใครจะรำคาญบ้างหรือ ทั้งที่ท่านเดินอย่างสำรวมและแผ่วเบา ครั้นท่านทราบว่าพญานาคดังกล่าวกล่าวโทษกับท่าน ท่านก็ยิ่งเดินเบาๆอย่างสำรวม ก็ยังถูกพญานาคผู้มีมิจฉาทิฏฐิกล่าวโทษ เดินจงกรม ราวกับจะด้อมยิงนก หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านว่า พญานาคมีทั้งพวกมิจฉาทิฏฐิและพวกสัมมาทิฏฐิ สำหรับพญานาคตนนี้ ในใจของเขาล้วนมีมิจฉาทิฏฐิ ขี้โมโห เขาจะคอยจดจ้องมองท่านอยู่ตลอดเวลา แม้นยามที่ท่านจำวัดนอนกรน พญานาคตนนี้ก็จะกล่าวตำหนิท่านว่า สมณะอะไรนอนกรนเหมือนกับเสียงรถไฟ จะออกจากสถานี เวลาท่านแผ่เมตตา พญานาคนิสัยพาลไม่ยอมรับส่วนบุญ หลวงปู่มั่น ท่านก็เมตตาสงสารพญานาคตนนี้ กลัวว่าพญานาคจะมีบาปมีกรรมหนักไปกว่านี้ เพราะเขาไม่ยอมรับเหตุผลอรรถกธรรมทั้งหลาย ตั้งใจแต่จะกล่าวโทษอยู่อย่างเดียว ท่านจึงบอกกับพญานาคตนนี้ว่า เราไม่ได้ปรารถนาจะมายึดเอาที่นี่เป็นที่อาศัย เพียงมาบำเพ็ญสมณธรรม หาความสงบเท่านั้น ท่านมาบำเพ็ญประโยชน์ ต่อตนเองและผู้อื่นเท่านั้น ผลบุญที่อาตมาบำเพ็ญก็จะเผื่อแผ่ต่อสัตว์โลกทั่วไป แม้แต่ตัวท่านเอง ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเคยเทศอบรมพญานาคผู้มีจิตใจมิจฉาทิฏฐิว่า หากท่านยังหวังความสงบสุข ความเจริญ ท่านก็ควรสำนึกในความผิดถูกชั่วดีของตนบ้าง จะเอานรกมาเผาใจตัวเองทำไม การตำหนิติเตียนผู้อื่น แม้นเขาจะผิดจริง ก็ยังเป็นสิ่งก่อกวนจิตใจของท่านให้มัวหมอง อาตมายังมีลมหายใจ ย่อมมีการเคลื่อนไหว ยามนอนก็ต้องหายใจ ไม่ใช่ความผิดที่ท่านจะคอยจ้องตำหนิ ท่านนี่หากเป็นมนุษย์ในโลก ก็จะอยู่กับคนอื่นอย่างยากลำบาก เพราะเอาแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆของผู้อื่นมาเป็นอารมณ์ของตน การกล่าวโทษผู้อื่นร่ำไปก็นับเป็นการสร้างบาปกรรมให้กับตนเองไม่สิ้นสุด พญานาคมิจฉาทิฏฐิ ครั้นได้ฟังธรรมะจากองค์ท่าน ชี้แจง ก็ค่อนข้างที่จะสำนึกผิด รับปากกับท่านหลวงปู่ว่า จะพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเองเสียใหม่ และทำตามที่ท่านแนะนำ หลังจากนั้นท่านหลวงปู่มั่นก็ทำความเพียรที่ถ้ำแห่งนั้นต่อไปอีกสักระยะเวลาหนึ่ง ท่านสังเกตเห็นว่าพญานาคตนนั้นก็ปรับนิสัยลงมาบ้าง แต่ก็ดูเหมือนเป็นไปอย่างยากลำบาก ท่านเห็นว่าหากบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ต่อไปนานวัน ก็ดูเหมือนจะสร้างความลำบากใจแก่พญานาคมากขึ้น ท่านก็เลยออกอุบายเอ่ยลาพญานาคตนนั้น เพื่อเดินทางจาริกธุดงค์ต่อไปยังที่อื่น ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็คงเป็นเรื่องราวของพญานาคแห่งถ้ำเชียงดาว กับองค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วันนี้ครูโจ้นก็ได้นำเรื่องราวมานำเสนอถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับ อันเรื่องราวที่ได้เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนี้ ก็เป็นแต่เพียงความเชื่อในส่วนของแต่ละบุคคลนะครับ ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็จงโปรดฟังโดยใช้วิจารณญาณในการรับฟัง วันนี้หากครูโจ้นนั้นผิดพลาดไปแต่ประการใด ครูโจ้นก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาไว้ณโอกาสนี้ สำหรับวันนี้ขอคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ